สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 เดือน 5 กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ จะมีฝนตกธรรมดาช่วง 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และช่วงต่อไปก็จะเป็นหมอกทึบช่วง 18 นาฬิกา 14 ถึง 19 นาฬิกา 14 นะครับ เรามาดูในเขตจับกันเลย เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยครับ ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย ลงมาดูกันต่อเลยนะครับผมในสภาพอากาศหมอกทึบครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ ย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับผมก็เริ่มต้นที่สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ มาต่อเลยนะครับผมลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย